สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิม Smile นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาอ่าร่อนดินนะคะ เพื่อที่จะปลูกแคคตัสนะคะ ที่เพาะจากเมล็ดนะคะ ที่ซื้อกับเพื่อนมานะคะ อ่าในราคาหัวละห้าบาทนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะมาร่อนดินก่อนนะคะ ดินที่ใช้ก็เป็นดินปลูกถุงละยี่สิบบาทนะคะ เราจะร่อนเอาแต่เฉพาะอ่าเนื้อดินที่ละเอียดนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรปลูกแคคตัสง่ายๆนะคะ ไม่ได้ผสมอะไรลงไปในดินนะคะ ก็ใช้ดินร่อนล้วนๆเลยนะคะ ก็จะมีปุ๋ยออสโมคอสนะคะ ซื้อมาถุงละสามสิบห้าบาทค่ะ ก็หาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้นะคะ อันนี้จะเป็นปุ๋ยน้ำนะคะ เอามาไว้ผสมกับน้ำเพื่อที่จะ ฉีดพ่นนะคะ ราคาสี่สิบสองบาทนะคะ เอามาไว้ ฉีดพ่นผสมกับน้ำนะคะ ใส่แคคตัสที่เราปลูก อันนี้ ใส่ดินไว้แต่ว่ายังไม่ได้โรยหินนะคะ เขาเจอฝนเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะคะ ก็ทำให้หน้าดินนะคะ เป็นสภาพแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรับปรุงใหม่เนาะ ค่อยมาโรยหินนะคะ อันนี้เราก็จะมาปลูกแคคตัสนะคะ ที่เราเพิ่งได้มาก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นกระถาง โหลละสามสิบบาทค่ะ ก็จะมีสิบสองใบนะคะ มีขายที่ร้านขายต้นไม้ขายแคคตัสนะคะ แต่ละร้านก็จะราคาต่างกัน อันนี้ก็จะเป็นหินสีขาวนะคะ ครึ่ง ครึ่งกิโลค่ะ ขวดละสิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแคคตัสที่ซื้อจากเพื่อนมานะคะ อ่า เพื่อนก็เพาะเมล็ดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นดาวล้อมเดือนหรือเปล่า แล้วก็จะมี ตัวนี้ก็จะเป็นโรบิเวียนะคะ ส่วนมากนะคะ แคคตัสนะคะ ที่ได้มาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแคคตัสที่เพาะเมล็ดนะคะ รากก็กำลังจะออกนะคะ รากกำลังจะเดินนะคะ เราก็จะมาเตรียมดินนะคะ ปลูกกันเลยนะคะ การใส่ดินนะคะ เราไม่ต้องใส่จนเต็มกระถางนะคะ ให้เหลือพื้นที่ที่เราจะโรยหิน โรย อ่า หินด้วยนะคะ ก็จิ้มลงไปได้เลยค่ะ สำหรับมือใหม่นะคะ ที่เพิ่งฝึก อ่า ที่อยากจะเลี้ยงแคคตัสนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ก็ดาวล้อมเดือน ยิมโน โรบิเวียนะคะ ส่วนมากก็จะทนแดดนะคะ แล้วก็เลี้ยงง่ายค่ะ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ก็ลอง ลองเลี้ยงแบบนี้ดูก่อนนะคะ แบบ แบบนี้ก็จะทนแดด ทนน้ำ ทนฝนนะคะ แล้วก็อีกอย่างโตไวด้วยค่ะ อันนี้เราก็โรยหินรอบๆนะคะ จากนั้นก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เกลี่ยหินนะคะ ให้เสมอกัน วันนี้ไม่สบายเป็นหวัดเสียงก็จะดูแปลกๆไปนะคะ ตัวนี้ก็เป็น อ่า ยิมโนนะคะ เป็นยิมโนพันธุ์ธรรมดาเนาะ ถ้ายิมโนด่างแพงมากนะคะ ไม่มีเงินซื้อเนาะ อันนี้รากเขาก็จะค่อนข้างเยอะนะคะ ค่ะ กระถางนี้ก็เป็นยิมโนนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการ ปลูกแคคตัสนะคะ แบบง่ายๆนะคะ อันนี้ก็รากกำลังเดินนะคะ ตัวนี้ก็เป็นโลบีเวียนะคะ การผสมดินปลูกแคคตัสนะคะ ที่จริงนะคะเขาก็มีส่วนผสมอีกหลายอย่างนะคะ แต่อันนี้เราก็ปลูกแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเวลา ไปหาส่วนผสมต่างๆของดินนะคะ อย่างเช่นนะคะ พวกเพอร์ไลท์ พวกหินภูเขาไฟอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ปลูกแบบง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ดินของเรานะคะ ดินดีนะคะ ปลูกอะไรก็ดีนะคะ รดน้ำดูแลนะคะ หมั่นดูแลรดน้ำให้ดีนะคะ ต้นไม้ของเราก็งอกงามนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามากดชมกดไลค์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ